วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เลี้ยงไอศกรีมเด็กๆกันนะครับที่โรงเรียน อ้าวมีโทวามี ไปเอานมออกมา มาลูกมา นี่ วันนี้โรงเรียนชัยมงคลวิทย์จัดกิจกรรมปีใหม่ของแต่ละห้อง สังสรรค์ วันส่งท้ายปีเก่า
ปีใหม่
ต้อนรับปีใหม่ ให้กับเด็กๆตอนนี้ในห้องโอ้ยอุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารนะ
เยอะจัง วันเยอะ
อ้าว
พอแล้วพอแล้ว นี่ว้าวด้วยเลยนี่
อ้าว
ดีเลยมึงอ่ะ
พูดเพราะๆเลยพูดเพลงได้ไงล่ะ ไม่ให้กินเลยพูดไม่เพราะเลยไม่น่ารักเลย พูดงานว่าไง กัน
ใส่นมไหมพี่
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญผู้ปกครองอนุบาลหนึ่งนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญผู้ปกครองอนุบาลหนึ่งซื้อไอศกรีมมาเลี้ยงเด็กเด็กหนึ่งถังนะครับ แล้วก็เมื่อกี้มีซานต้า เห็นซานต้าหรือยัง
เอาไอ้นั่นไปไหนอ่ะมันทักครูมาเมื่อกี้
ซานต้ามาตายแล้ว
ซานต้ามาแจกอนุบาล
ซานต้าลงที่อนุบาลเมื่อกี้เห็นหรือยัง
น้องเอาถั่วไหม
เอาครับ
ฝากตัวลีกหน่อยแบบเพื่อนต่อ
แล้วก็ขอโทษเฮ้ยอะไรพี่เต็มหลังเลย
อ้าว
ไอ้ร้อยอะ ล้นได้เลยเหรอไอ้เหลืองเลย ลูก ใส่ตัวเอง วันนี้มั่งตา
เป็น
มีบอสเสร็จยัง มีอาช้อน
เอาเนาะ
ฮะ ไม่จักแล้ว
ช้อนไม่มี ช้อนไม่มี น้องใส่นม
เอาของลูกมีแล้วเอาเถอะ
น้องใส่นมไหม
ไอ้
ถั่วไหม
ไม่น่าจะเป็นเพราะว่า ไอติมแข็งมากเลยจักยาก
ตอนนั้น ที่มึงลงมา
เฮ้ย
ยังมีก็ทำอยู่
มันแข็งอ่ะ
พี่เขาตักอยู่ตักแล้ว
เอาลูกไป
ไปแล้วก็
ใส่นมไหม
ไปอยุธยาไป ลุงบอกว่าเราไปนั่ง น่าจะเป็นลิขสิทธิ์
นมมันเยอะจัง
วันนี้เด็กๆมีความสุขมากเลย แล้วขนมนะแต่ละห้องนะเอามาเยอะมากกินไม่หมดกัน โอ้เอามาคนคนหนึ่งเยอะเกิน เอาเข้ามาใครเอาอีก มาลูกมาเร็วก่อนกลับบ้านมาไอติมก่อนนะเด็กๆก่อนกลับบ้านนะลูกมาไอติมก่อนมาเร็วครูให้ มีผู้ปกครองอนุบาลหนึ่งซื้อมาบริจาคครับ เอาลูกมา เอาลูกเอา ค่ะ เอาไหมลูกเธอไหม เอาไหมเธอไหม
ไม่ก็ใส่เองไม่ใส่ตัว
ไม่ได้ตัวอะไรพูดเพราะๆนะห้ามพูดมึงกูนะ พูดเพราะๆถ้าพูดไม่เพราะกูไม่ให้กินนะ ไม่น่ารัก
เอาไปคุณถือกับหนูแล้ว
เอาลูกเอา
เอาไหม
เอาตัวเล็กมาลูกมา ตัวเล็กไม่ หมดรวยโน้นแล้วนะใช้นี้แทนแต่ว่าไม่มีช้อนลูก เอาไปกินที่บ้านนะ เดี๋ยวช้อนที่บ้าน
ใส่ถั่วไหม
รวยหมดแล้ว รวยหมดแล้วรวยหมดแล้ว เอาลูกเอาก่อน อ๋อนี่มีช้อน
มีแม่ครับหัวเรียนรู้
เอาลูกเอา
พอเป็น
ลูกไปตัดแรกที่
เกียร์ที่หลัง
อยู่ปอไหนอ่ะ เธออยู่ปอไหนเธอ เธออยู่อนุบาลไหนบอกมา ครับผม
ดูมาดูบ้าน
อนุบาลหนึ่งครับผม ใช่ครับ
ไม่กิน
ครับผม
ไม่ใช่ เออเสื้อ ฮะ เสื้อนะ
เอาลูกไป
โอเคตักอันนี้นะ
เดี๋ยวยายอย่าเพิ่งไปยายด้วย
ครูตีกลองใช่ไหม
กองที่ไหน
เนี่ยคนนี้ ตีกลองแม่
วันนี้ไม่มา ไม่มาที่วันนี้ ไม่มาที่
ใส่นมไหมดูชา
ไปเลยลูก ใส่หัวยายด้วย ยายเถอะ เคยสั่งน้ำแข็งมาเยอะแยะเลยนี่เอามาทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ กินไอติม โอ้ไอติมลูกนี้ตั้ง ทำไมดิ
ทำไมครับ คุณครูเชิญนะครับมากินได้ไม่มีปัญหา นะ
ไม่เอาเยอะหรือว่าน้อย ไม่ชอบหวาน ไม่ชอบหวาน หอย
โอเค วันนี้นะตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว เดี๋ยวคุณครูต้องไปงานเลี้ยงเดี๋ยวต่ออีก
โอ้โห ให้กูเมกู
ตัก ตายแล้วนี่ดูตา
โอ้โห
<laughs> พวกไอติม
เอ็ก
ของใครอ่ะ
ตักหัวเพื่อนของกูเม
เอาถือไว้ก่อน
ใส่ถั่วไหม
บอกกูเมว่ากูไม่มีปัญญาตักให้ขนาดนั้นนะ
ไอติมไหมครับไม่ขายนะครับฟรีนะครับ
เดี๋ยวขวดนั้นเลยนะเธอนะสุดยอดเลย
เพื่อนมเยอะๆ ให้ผมด้วยได้ไหมคุณ
ได้ความยินดี
เอานม
นี่ตั้งไว้นี่นะ
เอาเยอะหรือว่าน้อย เอานมเยอะหรือว่าน้อย
ผู้ปกครองอนุบาลหนึ่ง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เจอมา
มีการบริ
ไหนอะผู้ปกครองเอาไหม มาเอาเร็ว มาแต่มาเอา ไม่เปิดเลือเยอะแยะเด็กมันเองมันจังเตี้ยเลย
น้อง
ตักอยากตักยิบเพลง โอเคนะครับลาคลิปไปก่อนนักเรียนถ้า bye bye สวัสดีครับเร็ว
บ๊ายบา
bye bye สวัสดีครับเจอกันใหม่นะครับ
ย